วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังเผินๆแล้วเหมือนคนพูดไม่รู้เรื่อง แต่จริงๆแล้วมันเป็นปรัชญาชีวิตที่โคตรจะลึกซึ้ง แถมยังจิกกัดสังคมบริโภคนิยมของเราได้แบบแสบๆคันๆ นั่นก็คือวลีฮิตติดหู แต่ชวนงงงวยที่ว่าน้อยแต่มาก เอ้า ใครฟังแล้วไม่รู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจบ้าง ยกมือขึ้นสิ น้อยแล้วจะมากได้ยังไงวะ มันเหมือนบอกว่า กินมาม่าซองเดียวยังอิ่มทิพย์ไปถึงชาติหน้า หรือมีเสื้อผ้าสามชิ้นในตู้ แต่แต่งตัวได้ไม่ซ้ำกันทั้งปี ฟังดูเหมือนขายฝันชัดๆ แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งเบ้ปากใส่กัน เพราะไอ้คอนเซปต์น้อยแต่มากเนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่าที่เราคิดเยอะมาก จนบางทีคนมีของล้นบ้านอาจจะน้ำตาตกในก็ได้นะ จะบอกให้ เปิดตำราความน้อยที่ใครๆก็มองข้าม เชื่อไหมว่าไอเดียน้อยแต่มาก เนี่ยไม่ใช่ของใหม่แกะกล่องเพิ่งออกมาจากโรงงานนะจ๊ะ บรรดาปราชญ์นักคิดนักอะไรต่อมิอะไรตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนู้น เขาก็เริ่มเล็งเห็นถึงพลังของความเรียบง่ายกันแล้ว พวกเขาบอกว่าถ้าเราตัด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 ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรกหู รกตา รกร่างกาย รกความคิดออกไปจากชีวิตเนี่ย เราจะเจอกับอะไรที่มันมากขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แท้จริง อิสระที่โบยบินได้ หรือความหมายของชีวิตที่ตามหากันมานาน ลองมาดูตัวอย่างปรมาจารย์สายน้อยแต่มากกันหน่อย เริ่มจากคุณปู่เอพิคิวรัส นักปรัชญาชาวกรีก ผู้รักความสงบและขนมปัง เขาสอนว่าความสุขมันอยู่ที่การซึมซับความสุขเล็กๆ น้อยๆในชีวิตเว้ยแก วันดีๆของปู่แกเนี่ยแค่มีขนมปังกรอบๆน้ำเปล่าเย็นๆ ชื่นใจแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนรู้ใจ แค่นี้ก็สวรรค์แล้ว ไม่ต้องไปกินหูฉลามน้ำแดง ไม่ต้องไปจิบไวน์ราคาแพงอะไรทั้งนั้น ปู่แกเน้นที่รสชาติของขนมปังธรรมดาธรรมดากับเสียงหัวเราะที่มันออกมาจากใจมากกว่า เห็นไหมล่ะ ปู่เอพิคิวรัสนี่แหละคือตัวพ่อแห่งน้อยแต่มาก เขาเชื่อว่าถ้าเราไม่ไปอยากได้อะไรที่มันเวอร์เวอร์วังวังอลังการเกินเบอร์ เราก็จะเจอกับความสุขที่มันเรียบง่าย แต่ยั่งยืนไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจว่า iPhone รุ่นใหม่จะออกเมื่อไหร่ หรือรถคันหรูเมื่อไหร่ จะได้มาอยู่ในโรงรถ เพราะสิ่งที่เขามีมันก็มากพอแล้วไง มาต่อกันที่แก๊งสโตอิกกันบ้าง กลุ่มนี้ก็แนวเดียวกัน เป๊ะ เขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงมันมาจากข้างในเว้ยเพื่อน ไม่ใช่จากข้าวของเงินทองภายนอก ถ้าเราไม่ไปยึดติดกับความอยากได้อยากมี เราก็ไม่ต้องมานั่งทุกข์ทรมานเวลาไม่ได้ มันมาไงล่ะ เหมือนพวกฮิปสเตอร์แบกเป้เที่ยวรอบโลกที่มีของติดตัวแค่ไม่กี่ชิ้น แต่บอกว่าชีวิตมันเบาสบายอิสระเสรีสุดๆ นั่นแหละเขาไม่ได้มากด้วยสิ่งของ แต่เขามากด้วยอิสระทางใจไง แล้วจะขาดบุรุษที่เป็นที่สุดท่านนี้ไปได้ยังไง พระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง ท่านก็สอนเรื่องความเรียบง่ายเหมือนกันนะ จะบอกให้ท่านตรัสถึงทางสายกลาง คือการใช้ชีวิตแบบไม่สุดโต่ง ไม่ใช่หรูหราฟู่ฟ้าจนลืมโลก หรือตกระกำลำบากจนเกินไป ท่านสละชีวิตเจ้าชายมาค้นพบว่า ทั้งความรวยล้นฟ้าและความทรมานสังขารแบบสุดๆ มันไม่ใช่ทางแห่งความสุขที่แท้จริง การใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีต่างหากที่จะนำมาซึ่งความสงบในจิตใจ ทางสายกลางในชีวิตประจำวันของเรา ก็เหมือนกับการเลือกรถยนต์ที่มันประหยัดน้ำมัน ดูแลรักษาง่าย ใช้งานได้จริง แทนที่จะไปเลือกรถซุปเปอร์คาร์ที่ขับได้แค่ในฝัน แถมยังต้องผ่อนจนกระดูกสันหลังแอ่น มันพาเราไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน แถมยังไม่ต้องเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพจิต ไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิกอีกด้วย แบบนี้มันน้อยรายจ่ายแต่มาก ความสบายใจชัดๆ เห็นไหมว่าในหลาย ๆ ศาสนา และแนวคิดทางจิตวิญญาณเนี้ยเขาก็สนับสนุนการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติเพื่อความสงบในใจตามหลักพระพุทธศาสนา ความถ่อมตนไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญของศาสนาคริสต์หรือแม้แต่แนวคิดวาบิซาบิของชาวเซนที่มองเห็นความงาม ในความไม่สมบูรณ์แบบ ความเรียบง่าย ความเป็นธรรมชาติทั้งหมดนี้ มันก็คือการค้นหาความมากในความน้อยนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มเห็นภาพ น้อยแต่มาก ชัดขึ้นมาบ้างหรือยัง อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ ลองหันกลับมามองชีวิตตัวเอง มองสิ่งรอบข้าง แล้วลองถามตัวเองดูว่าไอ้ที่มากจนล้นของเราอยู่ทุกวันนี้ มันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเราอาจจะต้องการแค่น้อยกว่านี้ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ให้ความมากที่แท้จริง ได้เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเรากันนะจ๊ะ หลังจากที่เราเริ่มเกริ่นถึงความน้อยแต่มากไปแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มฉุกคิด เอ๊ะ หรือว่าชีวิตที่วุ่นวายของเราทุกวันนี้ มันอาจจะมีอะไรเกินๆไปบ้างวะเนี่ย ใช่แล้วครับ ท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความเรียบง่ายที่มันไม่ได้ตื้นเขินอย่างที่คิด แต่มันลึกซึ้งกินใจ แถมยังเชื่อมโยงกับความสุขที่แท้จริงของเราด้วยนะ เรียบง่ายแต่โคตรจะลึกซึ้ง ไอ้ความเรียบง่ายเนี้ยมันไม่ใช่แค่การจัดตู้เสื้อผ้าให้มีแค่เสื้อขาวกางเกงยีนสามตัวนะเพื่อน แต่มันคือเส้นด้ายที่มองไม่เห็น ที่ถักทอเชื่อมโยงแนวคิดของนักปราชญ์ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เข้าด้วยกัน มันคือการจัดระเบียบข้างในของเราด้วย ทั้งจิตใจทั้งหัวใจ มันคือการที่เราพยายามค้นหาว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต อะไรคือเป้าหมายที่เราอยากจะเดินไป และเราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้น สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา และสอดคล้องกับโลกที่เราอาศัยอยู่ ปรัชญาน้อยแต่มากเนี่ย มันเลยสอนให้เราเข้าใจว่าชีวิตที่มันดูเหมือนจะน้อยในสายตาคนอื่น อาจจะเป็นชีวิตที่มีความสุขมากกว่าที่เราเคยสัมผัสมาก็ได้นะ จะบอกให้มินิมอลยุคใหม่ ไม่ใช่แค่แฟชั่นจัดบ้าน เดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดถึงมินิมอลกันให้ลืม บางคนก็เข้าใจว่ามันคือการแต่งบ้านให้เหมือนคลินิกหมอฟัน หรือมีข้าวของเครื่องใช้น้อยชิ้นจนน่าใจหาย แต่จริงๆแล้วมินิมอลในยุคปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดหรือการเก็บแล้วนะ มันคือวิถีชีวิตเลยต่างหาก มันคือการที่เราตั้งใจสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ อย่างที่โจชัวเบเกอร์ กูรูสายมินิมอลคนดังเขาว่าไว้ ก้าวแรกของการใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คือการกำจัดทุกอย่างที่คุณไม่ต้องการ ฟังดูเหมือนคำคมง่ายๆ แต่ถ้าลองเอาไปคิดดูดีๆ มันโคตรจะจริงเลยนะ ลองนึกภาพเวลาที่เราลบอีเมลขยะเป็นพันๆฉบับออกจาก inbox ดูสิ รู้สึกโล่งอก เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือความรู้สึกที่พวกสายมินิมอลเขาใฝ่ฝัน ชีวิตที่มันสงบ สะอาดตา สะอาดใจ มีสมาธิ มีที่ว่างให้หายใจให้คิด ให้ใช้ชีวิตจริง ๆ จังๆ ความจริงที่น่าเศร้าก็คือไอ้ข้าวของที่เราครอบครองกันอยู่มากมายเนี่ย หลายครั้งมันกลายเป็นแหล่งของความเครียด มากกว่าความสุขซะอีก เราต้องกังวลว่าจะดูแลรักษามันยังไง กลัวมันจะหาย กลัวมันจะพัง หรือไม่ก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า รู้งี้ซื้ออีกรุ่นดีกว่า รู้งี้รออีกหน่อยดีกว่า มันเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่ work ที่เราก็ตัดใจเลิกไม่ได้สักที นักปรัชญา นักจิตวิทยาหลาย ๆ คน ก็เห็นตรงกันนะว่าความรกรุงรังไม่ได้แค่กินพื้นที่ทางกายภาพ แต่มันยังรบกวนพื้นที่ในใจเราด้วย ลองนึกภาพตอนที่เราเดินอยู่ในห้องที่ของวางระเกะระกะเต็มพื้นไปหมด เดินชนนู่นเตะนี่หาของก็ไม่เจอ เพราะมันไปซุกอยู่ใต้กองอะไรก็ไม่รู้ถามหน่อยว่า จะมีสมาธิมีสติในการทำอะไรได้ยังไง ชีวิตเรียบง่ายเหมือนทุ่งหญ้าโล่งๆ ชีวิตที่มันเรียบง่ายเนี่ยมันเหมือนทุ่งหญ้ากว้างๆที่สะอาดโล่ง ไม่มีอะไรมาบดบังสายตา มีพื้นที่ให้เราได้หายใจลึกๆ ได้คิดอะไรต่อมีอะไรอย่างอิสระ และที่สำคัญที่สุด คือมีพื้นที่ให้เราได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ เราไม่ต้องแบกสิ่งของที่ไม่จำเป็น ภาระหน้าที่ที่เกินกำลังหรือความคาดหวังของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรา ชีวิตมันก็เบาขึ้นเยอะเลยนะ ความสุขของการพลาด หรือ JOMO ในโลกที่โซเชียลมีเดียมันทำให้เรารู้สึกว่าต้องตามทุกกระแส ต้องไปทุกงาน ต้องมีทุกอย่าง ไม่งั้นจะตกขบวน หรือที่เขาเรียกว่า FOMO
Fear of missing out.
เคยได้ยินคำว่า JOMO กันบ้างไหม
Joy of missing out.
ใช่แล้วมันคือความสุขที่ได้ พลาดอะไรบางอย่างไปบ้าง ความสุขที่ไม่ต้องอัดตารางชีวิตให้แน่นเอาเสียทุกวัน ความโล่งใจที่ไม่ต้องตามเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ออกมาแทบทุกเดือน และความสบายใจจากการที่เราได้อยู่เฉยๆ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริง ๆ ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นลองเอาแนวคิดของบรรดานักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ที่เราเล่าให้ฟังเนี้ยไปลองปรับใช้ในชีวิตของเราดูบ้างไหม ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ ใต้กองข้าวของภาระหน้าที่ และความเครียดที่ไม่จำเป็น หันมาหัวเราะให้มากขึ้น รักให้มากขึ้น และเป็นเจ้าของให้น้อยลงดีกว่า และบางครั้งอย่าลืมที่จะพูดประโยคสุดคลาสสิกจากยุค เจ็ดสิบ ว่า ไม่ล่ะ ขอบคุณ ฉันขอนั่งรับแสงแดดตรงนี้ดีกว่าบ้างนะ ชีวิตมันต้องมีโมเมนต์แบบนี้บ้างแหละ เอาเข้าจริง ๆ ชีวิตเรานั้นมันสั้นนะ สั้นจนจะทำอะไรที่ตั้งใจไว้แทบไม่ทัน อย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่เลย ฟังจบก็ไปหาอะไรทำซะ ขอให้สนุกกับการใช้ชีวิตในวันหยุดขอบคุณ และสวัสดีครับจุ๊บๆ